บ่แท้ๆนี่ต้มใส่กาเลยก็ได้ กามุนๆ เช้ามาก็ให้อาหารสัตว์ครับ
แล้วเอาไปตีมัน ตาบอด
อันนี้แหละครับคือความสุขที่เกิดขึ้นจริง ที่ ถามว่าในโลกของเราทุกวันนี้เนี่ยต้องการแย่งชิงอะไรครับต้องการแย่งชิงอาหารความสุขอะไรเงี้ยแต่ พ่อใหญ่หวันเนี่ยก็พยายามหาความสุขของตัวเองครับโดยการเลี้ยงนกเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านอะไรเงี้ย แต่ที่สำคัญที่สุดครับการเปลี่ยนแปลงท้องนาเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงโคกหนองนาของเราเนี่ย ให้เป็น บ่อน้ำบ่อปลาแต่โคกหนองนาของเรามีอยู่แล้วครับแต่เราเนี่ยบอกว่ายังไม่มีตังขุดก็เลยได้งบมาแล้วก็มาขุดครับ ก็ให้เขามาขุดให้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องจัดการแปลงนาให้มันเป็นตามที่เราอยากจะทำครับ นี่แหละครับแปลงนาที่จะทำการขุดเพื่อจะให้เป็นหนองครับส่วนโคกเนี่ยเรามีอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะพาไปดูโคกครับส่วนหนองเนี่ย เราเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นหนองน้ำครับจากที่นาแปลงนาของเราเนี่ยที่มันแปลงนาที่ปลูกข้าว ทำข้าวเนี่ยเราไม่ได้ทำเผื่อขายแล้วครับตอนนี้เราทำเพื่อกินเท่านั้นถ้าไปทำเผื่อขายไม่มีทางที่จะเอาชนะชีวิตในยุคนี้ได้หรอกก็เปลี่ยนจากแปลงนาให้เป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเสร็จมีปลากินมันก็จบโคกเราก็มีเห็ดนี่ อันนี้คือ ที่จะขุดเป็น หนองครับ ก็ขุดมาปั๊บมันก็จะมาเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงโคกหนองนาบ้านผมเนี่ย เหลือแต่หนองเท่านั้นครับโคกมีแล้วนามีแล้วครับ ส่วน เขาจะมาจัดการยังไงขุดให้ยังไงก็ถือว่าเขาขุดให้ฟรีเด้อ ด้วยงบประมาณของเงินภาษีเรานั่นแหละที่เขามาขุดให้เราก็ถือว่าเอาเท่าที่เราได้แล้วเรามาปรับแปลงนาเราใหม่ก็ว่ากันให้เห็นก่อนว่าโคกหนองนาของผมเนี่ยทำไว้ก่อนหน้าที่จะมีโครงการแบบนี้แล้วครับ เฮาสิพามาเบิ่งครับว่า ก็ปรับปรุงไปตาม ที่เราอยากได้ครับเพราะว่าเราต้องปรับปรุงเองโชคดีที่เรามีรถไถ หรือว่าเรามีเครื่องจักรของเราเราก็ต้องปรับปรุงเองครับ ก็ คลองไส้ไก่ที่เห็นก็คืออย่างนี้เลย อันนี้ต้องสูบน้ำใส่ครับเมื่อขุดมาเสร็จต้องรีบสูบน้ำใส่ไม่งั้นดินมันจะพัง ก็ สูบน้ำบาดาลนี่แหละ ก็โครงการนี้ครับเป็นโครงการของ หลวง หรือว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลนี่แหละ ผมก็ทดลองดูว่าเมื่อเราเข้าโครงการไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราเอาความโง่ของเรานี่แหละ เพราะว่าเราอยากรู้ คือเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ทักทายมาว่าปูน้องทำเองเลยขุดเองแต่ผมบอกว่าผมอยากรู้ครับว่าโครงการที่เขามีงบประมาณให้ทำโคกหนองนาเนี่ยเมื่อเขาขุดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวผมจะพากลับไปดูครับพื้นที่ ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นยังไงพามาดูลักษณะการขุดโคกหนองนาก่อน นี่คือที่เขาขุดไว้ให้เรา มาเบิงครับ อันนี้คือคลองไส้ไก่ครับมันก็ไม่ได้เป็นคลองไส้ไก่หรอกน่าจะเป็นไส้หมูแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> ก็ พูดปีดพูดปีดก็จะมีทั้งสองสระครับ เขาบอกว่าจะมีคลองไส้ไก่ล้อมรอบสระ ก็มีเฉพาะเอาเจาะแค่นี้คลองไส้ไก่ ส่วนสระน้ำ ก็จะเป็นสองสระใหญ่ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นสระนี้ กับสระนู้นสระใหญ่ แต่ที่สำคัญที่สุดครับเขาขุดแล้วเนี่ย พื้นที่การขุดเนี่ย มันก็ต้องปรับปรุงหน้าดิน ให้มันปลูกอะไรได้ แต่ตอนนี้เนี่ย เขาขุดโคกหนองนาของผมเนี่ย <laughs> ให้เป็น ภูเขาเลยทีนี้ ไม่รู้ว่าหนอง ก็ขุดขึ้นมาแล้วนาเราก็มีแล้วโคกเราก็มีแล้วแต่เราอยากทำหนองให้มันเป็นหนองครับแต่หนองเนี่ย ดูสิว่า มันไม่ เพียงกันอ่ะคือระดับดินนากับ ดินโคกหนองเนี่ย ก็ ยางลงไปเบิ่งเลย ว่ามันสูงตั้งระดับกันประมาณใด นี่ก็คือเขาขุดเพื่อจะให้ได้น้ำ เนี่ยเพราะงี้ว่าลงไปเบิ่งนี่ก็คือ หนองกับ อันนี้ มันต่างกันพุ่นน่ะ ลงไปพุ่นจะเป็นหน้าครับ เนี่ยหลานลงไปให้เบิ่งแล้วว่ามันเป็นหน้า ส่วน หนองที่เขาขุดให้เราว่าจะเป็นคลองไส้ไก่ล้อมรอบอย่างที่เราจินตนาการมันไม่เป็นอย่างที่เราจินตนาการเด้อมันเป็นอย่างแน่ล่ะพี่หวัน
มันเป็นบ่มีสามันเป็นบ่มีของ
มันบ่มีคลอง ก็คือคลองไส้ไก่อย่างที่เห็นก็อย่างที่เห็นส่วน ตรงนี้เขาก็วางแผนว่าจะให้เรามาปลูกบ้าน <coughs> ปลูกกระต๊อบเขาจะให้เราปลูกกระต๊อบใน พื้นที่ตรงนี้ ก็เขาบอกว่าเขาจะถมให้มันเพียงกันก็ มันไม่ได้เพียงกันหรอกครับ ก็ เอาพื้นที่ว่างไว้ตรงนี้ไว้ให้ปลูกกระต๊อบไว้อย่างนั้น ก็เหลือพื้นที่ว่างตรงนี้พื้นที่ตรงนั้นก็เป็นเขตแดน ของญาติพี่น้องกันแทนที่ว่าเขาจะถมให้มันเพียงกันระดับเดียวกันมันก็ปล่อยทิ้งว่างอย่างนี้ อันนี้คือ ผู้รับเหมานะครับที่เขามาขุดให้เราก็พยายามบอก คนที่บ้านหรอกว่าคุมดูให้เขาดีๆนะอย่าให้เขา ขุดแบบตามใจเขานะมันต้องขุดให้ได้พื้นที่ ได้ใช้ตามแบบแล้วก็ตามพื้นที่ที่มันจะได้ใช้ปลูกนู่นปลูกนี่ได้แต่ตอนนี้ มันปลูกหยังบ่ได้ครับมาเบิ่งคันแท่หน้าบัดนี้ มาเบิ่งคันแท่หน้าที่เขาสิให้ปลูกบัดนี้ นี่ รถแก้น้ำ สุกไปครับ รถแก้น้ำนี่ ก็สิปิ้นเผาตกลงไปเลยล่ะเบิ่งนี่ <laughs> เบิ่งส่งนี่ เอาง่ายๆคันแท่นาผมเดิมผมเนี่ยมันยังใหญ่กว่านี้เลยอ่ะแล้วตรงนี้พื้นที่ว่างตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยไว้เพื่ออะไร แทนที่เขาจะขยับพื้นที่ให้มันได้เต็มพื้นที่ที่เราให้ไว้3 ไร่ครับ ให้ไว้3 ไร่เพื่อที่จะทดลอง ในการขุดโคกหนองนาแต่ตอนนี้มันก็ ไม่รู้ว่าเขาจะมาแก้ให้เราหรือไม่แก้ให้เราเราไม่ทราบแต่ตอนนี้เราก็ต้องแก้พื้นที่ของเราเพื่อที่จะให้ทันฤดูการเพาะปลูกครับ แม่มสิทันบ่ละพยาบาลมานี่
ต้องว่า
ต้องแก้เองแล้วเนาะ
เออแค่
นี่ละโคกหนองนา
แค่เองเฮา
<coughs> คือชาวบ้านเนี่ย ที่คิดอยากจะทำโคกหนองนาแบบอย่างนี้นะ ถ้าไม่รู้อีโนอีเนอย่าจะคิดทำนะผมบอกไว้ก่อน ถ้ามีตังค่อยทำ ถ้าจะเข้าโครงการก็ให้ระวังดูเอาเองกันแล้วกันเห็นผู้เฒ่าแก่ๆอย่างนี้อยู่บ้านแล้วก็ช่วงที่ผมไม่อยู่เขาก็มาขุดให้ช่วงที่เราอยู่นอนรอเฝ้าคอยว่าเขาจะมาขุดให้นัดแล้วนัดอีกว่าจะมาขุดให้ก็พอเราไม่อยู่ก็มาขุดแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ ก็ได้รูปแบบโคกหนองนาที่เป็นฟอร์แมตของเขานั่นแหละ อ่ะ แล้วก็ ในระดับการเคลียร์พื้นที่เขาก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็เอากิ่งมงกิ่งไม้ ทำให้เราต้องไปทะเลาะกับที่ดินข้างๆดีนะที่เป็นญาติกันก็ทะเลาะกันว่าเนี่ยเอากิ่งมงกิ่งไม้ไปทิ้งไว้ที่ดินเขาต้องเคลียร์ออกเนี่ยก็ทำให้เราต้องปวดหัวเราต้องมาเคลียร์ออกให้เขานี่ อันนี้ก็ที่ดินข้างๆอ่ะ ใครที่อยากจะทำโคกหนองนาโมเดลหรือว่าโคกหนองนาที่เป็น รูปลักษณะที่มันทำแล้วเนี่ยปลูกนู่นปลูกนี่ได้เลยเนี่ย ต้องพึง คิดเสมอว่าถ้าคุณจะทำเนี่ย คุณมีเงินแล้วคุณทำแบบเอง อันนี้ก็จะสวยงามแต่ถ้าคุณเข้าโครงการอย่างที่ผม ทดสอบลองเข้าดูเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้แหละครับ โชคดีที่เรามีโคกของเรา ก็เขาบอกว่าจะขุดให้มัน3 ไร่เป็นโคกหนองนาผมบอกไม่เอาผมบอกว่าผมจะเอา เฉพาะหนองและส่วนโคกเนี่ยผมจะตัดแต่งให้ก็เอาโคกของผมมาผสมกับหนองพื้นที่มันก็10 ไร่ครับคนถามว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ตรงไหนล่ะครับอยู่ที่ บ้านถ้ำเต่าตำบลถ้ำแข่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่แหละโคกหนองนาของผมก็ต้อง มาปรับเปลี่ยนปรับแต่งใหม่ทั้งหมด <laughs> ไม่ยากโชคดี ที่เรามีเครื่องจักรของเรา แต่ก็ต้อง ยอมรับในสิ่งที่เขาให้มา แต่ การที่เราจะยอมรับแบบนี้เราก็ไม่ได้ไปจานตัวเองหรอกนะเราก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำให้ไม่ดีหรอกนะแต่เราเพียงอยากบอกว่าเมื่อโครงการมันมีงบประมาณแล้วเนี่ย ก็ต้องทำงบประมาณที่จะให้กับประชาชน ให้ได้ใช้อย่างสมบูรณ์แบบครับไม่ใช่ว่ากักกักไว้อย่างนี้แล้วก็ให้เขาจนต่อไปแบบนี้โชคดีนะ ที่เป็น พ่อเฒ่าคนเบิกทาง ถ้าเป็นพ่อเฒ่าคนอื่นนี่มึงตาย เน่าทิ้งจนต่อไปครับ <laughs> เห็นแล้วเนาะว่าพื้นที่ โคกหนองนาโมเดลนั่นขุดไปเสร็จก็เป็นจังซี่แล้ว เพื่อนเขาก็แนะนำนะปูน้องเอ้ย เชื่อพี่ปูทำเองเลยขุดเองเลย มีงบประมาณสัก100,000เนี่ยทำเองเลย ก็เราอยากรู้นะว่าโครงการของรัฐเนี่ยเมื่อเขาทำให้แล้วมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละเด้อ
สิเคลียร์อยู่ตัว
เคลียร์แล้วเนี่ย
นั่นนะ ปาดออกมาโลดนี่
เขาคือว่าเฮ็ดให้
โอ้ย คือกันนั่นแหละกูก็ว่าให้เอาออกก็ได้
ฮะ เอากอไผ่ไม่เห็ดคู่น้ำไว้ให้คอย แม่มจะเลื่อน เนี่ยเราต้องเคลียร์กอไผ่เคลียร์อะไรเองทั้งหมดครับเมื่อจัดการเอง ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราขอความช่วยเหลือจากรัฐเมื่อรัฐเขาทำให้เราอย่างนี้เราก็ต้องแก้ไขปัญหาของเราเองครับเราจะไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเขามีงบประมาณมาทำให้เราแล้วเขาก็หนีเลยแล้วก็ปล่อยให้ชาวบ้านที่ ถ้าไม่ใช่ผมนะ ก็ถือว่าซวยไปก็แล้วกัน
พอดีละไล่ซะออกมา
ฮะคอยก็บอกอยู่ว่ามันสะเห็นดินเสมอกักน้ำไว้น้ำกระท่วมเฮี้ยนแล้วปัตตานี เราก็บอกว่าให้เขาโถมเสมอให้เราหน่อยนะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนี้มันสามารถที่จะเพาะปลูกได้ก็เอา คันดินมาทำเป็นคันแทนาขวางน้ำ น้ำมันมาจากทางป่ามันก็จะไหลลงสู่สระแต่ทีนี้มันก็เอาคันดินมา ขวางไว้ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองครับ เอาแก้เองเด้อ นี่เห็ดหรอวะนี่เก็บเห็ดกินแล้ว สมบูรณ์ครับอยู่หน้าผมนี่บ่ย่านดอก เรื่องว่าถ้าปลูกนู่นปลูกนี่นี่รับรอง ปีหน้ามาเจอกันครับพื้นที่ตรงนี้เปลี่ยนแน่นอน
คำว่าคนมันวุ่นวายคือความหมายคำว่าคนเวียนขวาซ้ายจึงวกวนเดินไม่พ้นทางเดิมเดิมทางที่เดินมีหมื่นพันเอาความฝันไปต่อเติมก่อนถึงฝันต้องมีเริ่มเบิกทางใจสู่วันนั้นลองเปิดใจเปิดตาเดินตามหาความฝันมีปัญหาให้ข้ามมันคว้าความฝันให้ได้มาไปเปิดดินเปิดฟ้าไปตามหาวันนั้นคนพันนี้ไม่เคยหวั่นคนเบิกฝันคนเบิก
นี่กอไม้ไผ่เราก็ดึงออกแล้ว นี่เห็นไหม เราดึงออกจากทางน้ำครับทางน้ำมันอยู่ตรงนี้ เราก็ดึงออกมาเราก็ทำเป็นทางน้ำของเราแล้วให้น้ำมันไหลลงบ่อครับพอน้ำไหลลงบ่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปลูกเลยครับบ่อคลองไส้ไก่เด้อปลูกได้เลย นะ สะพานนี้เราก็สร้างเองครับ เรียบร้อย หลุมไว้ปลูกต้นแคครับเพื่อที่จะบังแดด เพื่อที่เราจะปลูกต้นไม้ ตามแนวร่องของเราต่อไป เอาต้นแคก่อนทีละสเต็ป เนาะ โคกหนองนาโมเดลเนี่ย เขาทำกันยังไงก็ ไม่รู้ จะมีโมเดลไหนเราไม่สนใจแต่เราทำตามใจเราครับนี่ก็คือ ที่วาง ค้างผัก หรือว่านั่งร้านผักนั่นแหละ ก็ ต้นกล้วย กับต้นมอนเบอรี่ก็ ปลูกเรียบร้อยที่เพื่อนให้มานี่ก็คือมอนเบอรี่นะครับตัวนี้ไม่ใช่นี่คือมอน เบอรี่ สะพานที่เห็นข้างหลังก็ สร้างเสร็จปรับเรียบร้อยทุกอย่างต้องปรับเองครับ คือเราจะไปรอคอย ให้เขามาปรับให้เนี่ยก็คงยากเพราะว่าเขาได้งบประมาณไปแล้วเนาะ แต่ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ นี่น้ำต้องเต็มสระครับ คลองไส้ไก่เนี่ย น้ำเต็มเลย ก็เป็นลักษณะแบบ ลึก3 เมตรครับ ความลึกเมื่อวานนี้โดดลงไปก็เข้าคอ ส่วนนี้ก็ เป็นอีก หนึ่งสถานที่ไฮไลท์ที่ แนะนำว่า เพื่อนคนเบิกทางมาก็ต้อง มาลงสะพานนี้ครับ เพื่อที่จะ เล่นน้ำในหนองนี้ เพราะว่า เนี่ยทำไว้สำหรับเพื่อนๆที่จะมาเยี่ยมเยียนกัน